สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ เจ็ดร้อยหกสิบสาม ค่ะ เจ็ดหกสาม รหัสจะอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อใส่ไว้ให้แล้วทั้ง ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ไลน์ ไอ ดี แอดเป็นอันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษอันนี้เท่านั้นแอดเบอร์ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณแม่ไลน์ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ โทรมาสั่งก็ได้นะคะ รหัส เจ็ดหกสาม งานตัวนี้ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยกับงานเสื้อพลีทนะคะ เสื้อพลีทพรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นน้องที่เป็นมีปกผ่าติดกระดุมหน้า เป็นแบบยอดฮิตขายดีนะคะ วันนี้มาอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นโทนสีใหม่ เป็นลายลูกไม้ลายใหม่นะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มชี้แจงไซส์ก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นงาน free size นะคะ free size มีเพียงไซส์เดียวเท่านั้นนะคะ หนูอกจริงแค่ สามสิบสาม นะคะ หนูก็มาใส่เสื้อตัว สี่สิบสี่ อยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นงาน free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ นี่มันจะอ่ะประมาณนี้เนาะ อกเสื้อวัดได้พอดีพอดีนะคะ ไม่ดึงตึงมากเนาะ เพราะเดี๋ยวตรงนี้มันอ้านะคะ สี่สิบสี่ นิ้ว ความยาวนะคะ ความยาวขนาดสวมใส่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า นิ้วนะคะ พลีทตัวนี้มันจะยืดไปทางแนวยาวแบบนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะ ส้มใส่อยู่ตอนนี้ก็คือยาวประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ ใส่สเปค ใส่ใส่ไซส์เสื้อไว้ให้เนาะอ่ะตัวนี้ free size สี่สิบสี่ ยาว ยี่สิบสามจุดห้า ราคาค่ะ พลีทพรีเมียมของเรานะคะ พรีเมียมยังไง พลีทรุ่นนี้อัดจีบมาแน่น อัดพลีทมาแน่น แล้วก็คือจะมีทั้งลายลูกไม้ มีลูกไม้ประดับเข้าไป แล้วก็มีรีดเพชรเข้าไปด้วยนะคะ พลีทพรีเมียมรุ่นนี้ราคายังเท่าเดิมน่ารักอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจะส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท แล้วก็ร่วมโปรโมชั่นเดือนเมษาด้วย โปรโมชั่นนะคะ ต่อแรกก็คือถ้าซื้อครบ สองพัน บาทขึ้นไปนะคะ ในการสั่งครั้งเดียวกันก็คือลด หนึ่งร้อย บาท อันที่สองก็คือถ้าซื้อครบ สามพัน บาทขึ้นไปในการสั่งครั้งเดียวกันก็คือลด สามร้อย บาท ซึ่งพลีทคุณแม่ถ้าเกิดว่าถูกใจสักสองสีอย่างเงี้ยก็คือเกินแล้วนะคะ ก็ได้ลดไปเลยนะคะอ่ะแล้วก็วันนี้มีสีใหม่ด้วยนะคะ แอบแบบ spoil สีก่อน วันนี้มีสีใหม่ด้วยนะคะ นั่นก็คือสีส้มใส่อยู่สีเทาแล้วก็สีเขียวมะนาวนะคะ นี่เลยสีแจ่มมากนะคะ รุ่นนี้นะคะอ่ะถ้าใครโอเคไซส์ใส่ไซส์นี้ได้โอเคราคาเราไปดูกันต่อค่ะ แบบเนาะแบบตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าน้องจะเป็นงานมีปกนะ ตัวนี้จะเป็นปกทรงนี้ จะเป็นปกทรงนี้นะ จะเป็นปกอันนี้มันจะมีความแบบแปลมนิดนึง อาจจะแบบมีความเปรี้ยวนิดนึงนะคะ มีงานมีปกแบบนี้ ผ่าติดกระดุมหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกนะคะ ความยาวแขนอยู่ที่ประมาณ สาม ส่วน หรือว่าอันนี้คลุมข้อศอกนะคะ เป็นกระบอกที่กำลังดีไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะกำลังใส่แล้วสวยอะดูเป็นคุณนายอะตัวนี้ดูใส่แล้วรวยอะไรเงี้ยนะคะอ่ะรุ่นนี้นะคะ แบบตัวนี้ก็จะเป็นทรงนี้นะสำหรับสะโพกค่ะ สะโพกจะมีความแบบว่ามันจะมีความ A ออกนะ มันจะมีความทรง A ออกแบบนี้นะคะ สะโพกนะคะ สะโพกจริงๆมันสะโพกกับ ใหญ่มากเลย อกอะสี่สิบสี่ สะโพกอะหนูว่าน่าจะได้ประมาณแบบสี่สิบแปดเลย คือสะโพกก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ แล้วคือมันจะมีความแบบพีชมันมีความยืดด้วยนะคะอ่ะสะโพกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คืองานด้านหน้าเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นงานด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราจะมีรูปแบบงานตกแต่งที่มีการแทรกลูกไม้เข้าไปให้ด้วย เดี๋ยวให้ดูเนื้อพีชก่อนนะ พีชของเรานะคะ นี่เลย อัดมาแบบแน่นๆให้แบบนี้นะคะ พีชเองอ่ะจะมีหลายเกรดหลายประเภทเนาะ มันจะมีแบบบางอันที่มันถูกกว่านี้เขาจะอัดมาไม่ได้แน่นขนาดนี้ แต่ว่าตัวนี้คือเนี่ย อันนี้คืองานปก อันนี้คืองานตัวเสื้อเห็นไหมคะ ปกจะวางในแนวตั้งแบบนี้เนาะ แล้วก็งานตัวเสื้อจะวางแนวนอนแบบนี้เนาะแล้วนี่คืออัดมาแน่นเลยด้านหลังก็คือจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อพีชเรียบๆแบบนี้ ส่วนด้านหน้า ด้านหน้าคือรุ่นพีชพรีเมียมของเราก็คือจะประดับด้วยลูกไม้ให้ด้วยนะคะ อันนี้คือจะเป็นลายของรุ่นนี้ จะเป็นลายของรุ่นนี้นะ อันนี้จะเป็นลายของรุ่นนี้ค่ะ ด้านหน้าก็คือจะมีลายลูกไม้ลายนี้นะคะ ซึ่งเวลาใส่แล้วตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะเหมือนคล้ายๆกับเป็นดอกไม้อันใหญ่นะคะ ซึ่งเห็นแบบครึ่งดอก และอันนี้อีกครึ่งดอกนี่เลยเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือตรงกลางตัวเสื้อก็คือจะเป็นลายลูกไม้ลายดอกที่เป็นตารางตารางแบบนี้นะคะ อันนี้คือลายเขานะคะของรุ่นนี้นะ อันนี้คือลายของรุ่นนี้ แล้วก็ตรงแขนค่ะ ก็จะได้เป็นลายแบบเหมือนกลีบดอกไม้ เหมือนดอกไม้ครึ่งดอกนะคะ อีกครึ่งดอกนี่ แล้วก็ไล่ไปจนถึงด้านหลัง อันนี้นะคะ และนอกจากจะมีประดับลูกไม้แล้วนะคะ ยังรีดเพชรให้อีกด้วย นี่ค่ะ รีดเพชรให้อีกด้วยนะคะ ให้เป็นในลายดอกแบบนี้ ให้ที่มันเป็นลายดอกใหญ่อะค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือจะมีตรงนี้รีดเพชรก็คือจะมีส่วนของตรงนี้ แล้วก็ดอกตรงนี้ แล้วก็ตรงช่วงแขนนะคะ เวลาแขนเราใส่อะค่ะ แนบเนื้อไปปุ๊บมันจะเห็นเป็น ซี ทู แบบนี้ แล้วก็คือจะขับลายลายลูกไม้ให้มันเด่นขึ้น แล้วก็เห็นลายเห็นเพชรให้มันเด่นขึ้นแบบนี้ เวลาเราใส่เนื้อเราเนาะเนี่ยเหมือนตัวที่ส้มใส่อยู่เองก็จะเป็นเห็นประมาณนี้นะคะ เห็น ซี ทู เป็นลายดอกชัดเจน เห็นลูกไม้ชัดเจน แล้วก็เห็นเพชรนะคะ เป็นประมาณนี้อันนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูสีกัน สีแรกที่ส้มใส่เปิดคลิปส้มมั่นใจว่าสีนี้ขายดีนะคะ ไม่เคยมา มี ไม่เคยมาก่อนเลยนะสำหรับสีเทาเนาะ อ่ะ สำหรับสีเทานะคะ ตัวนี้สีเทาค่ะ ออกประมาณเทาควันบุหรี่เนาะ ถ้าคุณแม่อยากได้โทนสีแบบสุภาพเรียบร้อยใส่ได้หลายโอกาสใส่ทำงานได้ จริงๆใส่ออกงานก็ได้ด้วยนะสำหรับสีนี้นะ ดูสุภาพเรียบร้อยเลยค่ะ สีเทานะคะ ไม่เข้มเกินไม่อ่อนเกินค่ะ ดีกำลังกลางๆ และส้มว่ามันเป็นสีที่เหมาะกับแบบ เพราะว่าเราเลือกแบบที่มันเป็นแบบคอปกผ่าหน้าเนาะ อยากต้องการที่ดูภูมิฐานนิดนึงนะคะ สีนี้เหมาะเลย สีเทาค่ะ สีเทาค่ะ อย่าลืมสั่งรหัสก่อนนะ รหัส เจ็ดหกสาม นะคะ แล้วก็ตามด้วยสีเทาค่ะ อ่ะ ทีนี้อีกสามสี สีใหม่อีกสีหนึ่งนะคะ ซึ่งลองมาครั้งนี้ครั้งแรกนั่นก็คือสีนะคะ สีเขียวมะนาวเนาะ สีโทนสีใหม่สีที่สองนะคะ ค่ะ สีเขียวมะนาวค่ะ สีต่อมานะคะ ก็ตัวนี้เลือกมาเป็นโทนสีแบบโทนสุภาพให้ อันนี้จะเป็นสีชมพูนมหรือชมพูนูดนะคะ สีชมพูนมหรือชมพูนูดค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเพชรรีดเพชรให้นะแล้วตรงช่วงแขนนะ ก็จะเป็นเพชรแบบสีชมพูแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้สีชมพูนมหรือชมพูนูดค่ะ ดูนัวมาก เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดูนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นโทนสีดำค่ะ สีดำมากี่รอบก็ขายดีเนาะ อันนี้ก็คือจะมีรายละเอียดงานเหมือนกันเลยนะคะ มีเพชรให้ก็คือจะเป็นเพชรแบบอาโทนสีดำแบบนี้ แล้วก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ก็คือเอาไปอัดพีชเหมือนกัน มันก็จะมีความแบบเป็นยืดๆเหมือนกันแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ สีดำนะคะ ดำล้วนดำสนิทอะค่ะ สีดำนะคะ เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูทั้งสี่สีนะคะ อ่ะ ตัวนี้ยืนให้ดูสีเทาก่อนค่ะ ตรงช่วงแขนนะ หนูว่าสวยเลยทีเดียวนะคะ เพราะมันจะมีความแบบเห็นเนื้อเราซีทรูแบบนี้นะคะ แล้วก็ลวดลายนะคะ ตรงตัวกะ ตรงตัวเสื้อด้านหน้า แต่ว่าด้านหลังก็คือจะเป็นแบบเรียบๆเนาะ ก็คือจะเห็นเนื้อพีแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ สีเทาค่ะ รหัส เจ็ดหกสาม ค่ะ สำหรับสีนี้จะเป็นโทนเขียวมะนาวนะคะ เขียวเองก็มีหลายเฉดเนาะ ปกติส้มจะเอาโทนเขียวที่แบบเขียวอ่อน เขียวละมุน ก้านมะลิ เปลือกข้าวโพดอะไรใดๆ อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้เป็นเขียวอ่อนแบบเขียวมะนาวค่ะ สดใสเหมาะกับงานแบบผ้าพลีท แล้วก็รูปทรงเขามากๆ เดี๋ยวยืนให้ดูค่ะ สวยเนาะนะคะ สีเทากับสีเขียวเป็นสีใหม่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูลายนะ ให้ดูตรงช่วงแขนนะคะ นี่ค่ะ ตรงช่วงแขนนะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้าใครสนใจถูกใจสีนี้แทบไม่ต้องเชียร์เยอะเลย ส้มว่าสีนี้ขายดีอีกเป็นอีกสีหนึ่งที่น่าจะแบบพอๆกับสีเทาเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ คุณแม่สั่งรหัส เจ็ดหกสาม แล้วตามด้วยสีสีเขียวค่ะ เป็นรหัส เจ็ดหกสาม ค่ะ รหัส เจ็ดหกสาม สีนี้จะเป็นสีชมพูนูดนะคะ ชมพูนูดหรือว่าชมพูนมค่ะ ถ้าใครอยากได้เสื้อพีทรุ่นนี้ที่เออยังคงหวาน ยังคงอิงความหวานของผู้หญิงผู้หญิงไว้สักนิดนึงนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้สีนี้เลยสีชมพูนมนะคะ เพราะว่าอีกอันนึงก็คือเขียวมันจะเปรี้ยวเนาะ เทามันก็แบบดูสุภาพ เทาดำคือแบบดูสุภาพไป อยากได้หวานก็แนะนำเป็นสีนี้เลยนะคะ อันนี้แต่ว่ามันเป็นสี มันไม่ใช่ชมพูสีฉูดฉาดเนาะ ส้มเลือกสีแบบชมพูนมนมนุดนุดมาให้นะคะ เดี๋ยวยืนให้ดูค่ะ อันนี้นะ นี่นะคะ ด้านข้างที่เห็นเป็น ซี ทู นะคะ ก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะคะ เพชรนะคะ เพชรของรุ่นนี้ก็คือจะเป็นเพชรเขาจะเป็นสีชมพูด้วย นี่นะคะ นี่นะคะ เพชรจะออกแบบว่าสีชมพูชมพูด้วยนะคะ น่ารักมาก เป็นสีชมพูที่แบบใส่แล้วดูนางเอกเลยนะคะ คุณแม่ อ่า ถ้าใครถูกใจสีนี้สั่งชมพูนมนะคะ พีชรหัส เจ็ดร้อยหกสิบสาม นะคะ และสีสุดท้ายสีนี้จะเป็นสีดำค่ะดำสนิทเลยนะคะ ลูกไม้แล้วก็เพชรใดๆก็คือใช้สีดำให้แบบนี้นะคะ อ่ะ สีดำค่ะ งานสีดำคอปกผ่าติดกระดุมหน้าเป็นคนหลายเป็นหลาย เป็นตัวที่หลายคนตามหาเนาะ อันนี้แบบสุภาพเรียบร้อยแล้วคือดูดีดูภูมิฐานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนื้อตรงที่เห็นด้านข้างตรงต้นแขนที่เห็น ซี ทู ก็คือมันไม่ได้โป๊นะ มันก็คือจะเป็นเห็นแค่นี้เองค่ะ ก็คือเห็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คืองานด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าก็คือถึงแม้ว่าจะมีลูกไม้เนาะ แล้วก็มีเพชรนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้วิงวิงวับวับมากขนาดนั้นนะ มันจะเป็นแบบเพชรที่แบบสีดำๆด้วย เห็นแค่นี้เอง เห็นแค่นี้นะคะ สุภาพอยู่นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ แต่ก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแค่ประมาณนี้ เห็นเนื้อนิดเดียวนะคะ เป็นประมาณนี้เลย สุภาพเรียบร้อยแล้วก็ดูดีนะคะ รุ่นนี้ส้มทวนไซส์ให้นะ เป็นงาน free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง ใส่ได้นะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า นิ้วค่ะ จริงๆก็คือมันยืดได้อีกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะยืดไปตามสัดส่วนตัวเรานั่นแหละนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้ทั้งงานอัดพลีทที่พลีทอะมันมีความพรีเมียม มันมีความสวยคืออัดแน่นนะคะ รายละเอียดคืออัดแน่นได้รับไปแล้วคือบอกเลยว่าจับคือดูรู้เลย คือเห็นงานปุ๊บดูรู้เลยว่าน้องคืออัดมาแบบงานแพงจริงๆนะคะ แล้วก็มีงานเอาลูกไม้นะคะ ไปอัดเป็นพลีทให้ แล้วก็ปูเป็นลวดลายให้ แล้วก็เป็นงานรีดเพชรให้แบบนี้นะคะ เป็นลวดลายนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอนชำระเราจะส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ร่วมโปรโมชั่นลดสองต่อเดือนเมษายนด้วยค่ะก็มีสีสีส้มใส่ให้ดูครบแล้วทั้งสี่สีนะคะ สีใหม่ก็คือสีเทากับสีเขียวมะนาว แล้วก็สีที่สามก็คือจะเป็นสีชมพูนูดสุภาพเรียบร้อยแล้วก็หวานได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสีดำสีนี้นะคะ รอดูภาพนิ่งท้ายคลิปไปเลยส้มแปะภาพไปให้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ